ทุกคนคะ Sayrung กรี๊ด Sayrung ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ยอดวิวของ Sayrung ได้หมื่นกว่าแล้วค่ะ ยอดวิวภาพรวมได้หมื่นกว่าแล้วค่ะ กรี๊ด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 ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งจะเกิดจากการดูของตัวเองก็แล้วแต่นะคะ ชอบดูข้อมูลของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยหมื่นกว่าเนี่ยเป็นของตัวเองนะจะประมาณร้อยกว่าสองร้อยกว่าละค่ะเพราะคลิปเยอะมากโอ้ Sayrung ดีใจค่ะคุณขาวันนี้ วันนี้วันศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Sayrung มียอดวิวภาพรวมล่าสุด หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ มีผู้ติดตาม แปดสิบเก้า คนแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะ ดีใจค่ะกรี๊ด Sayrung ดีใจดีใจดีใจกรี๊ดดีใจค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ